คำสั่งเสียซูมาอีว่ากันว่าเมื่ออยู่ในอำนาจมีวาสนาการเวลามันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปรวดเร็วมากกว่าปกติตรงกันข้ามกับยามอยู่ในความทุกข์ํำเคนการเวลานั้นก็จะดูเหมือนว่าจะผ่านไปอย่างเชื่องช้าและยาวนานนักหนาสูมาอีเมื่อสามารถล้มตระกูลโจและตระกูลแฮห,หัว ซึ่งเป็นเครือข่ายญาติของโจโฉที่มีอยู่เดิมได้แล้วก็ได้ครองอํานาจใหญ่ในวิยกกร่วมกับบุตรชายทั้งสองคือสุมาสูและสุมาเจียวพร้อมด้วยเครือญาติขุนนางของตนแต่เมื่อมีอํานาจมากสุมาอีก็ยิ่งคิดมากวิตกกังวลมากซูมาอี้เกรงว่าจะมีคนมาโค่นล้มอํานาจตนเมื่อเกียงอุย ยกทัพมาตีวุ้ยกกครั้งแรกสุมาอี้แค้นใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถยกทับไปต้านทานทัพของจกกกได้เองเพราะต้องรักษาฐานกำลังอำนาจการเมืองการทหารไว้ในเมืองลกเอียงเสียก่อนในขณะที่วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วสุมาอี้เริ่มเข้าสู่ความชราความคิดความกังวลของสุมาอี้กลายเป็นความทุกข์ใจตลอมใจกินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับในที่สุด สุมาอี้ก็ล้มป่วยเมื่อสุมาอี้ป่วยหนักรู้ตัวว่าตนเองใกล้จะตายจึงได้คิดตัวอักษรปิศนาเพื่อสั่งสอนสุมาสูและสุมาเจียวบุตรชายทั้งสองซึ่งปริศนาตัวอักษรที่สุมาอี้กล่าวถึงล้วนแล้วแต่เป็นหลักการปกครองบ้านเมืองการครองใจประชาชนและวิธีการวางตัวให้สมกับเป็นผู้บริหารบ้านเมืองเมื่อสุมาสูและสุมาเจียวได้เข้ามาเยี่ยมสุมาอี้ สุมาอี้ก็ได้กล่าวกับบุตรทั้งสองว่าในการป่วยครั้งนี้เรารู้สึกว่าผิดปกติกว่าการป่วยในครั้งก่อนๆก,ก,กำลังเรียวแรงมีความอ่อนลงทุกวันกินไม่ได้นอนไม่หลับในกายคล้ายกลับขึ้นในทะเลปั่นป่วนมีได้สงบบุตรทั้งสองเห็นสุมาอี้หน้าตาซูบซีดไรเรี่ยวแรงแม้จะลุกนั่งก็ลำบากต่างก็รู้สึกสงสาร แล้วจึงพูดปลอบใจว่าท่านพ่อป่วยเพียงเท่านี้จะวิตกไปใหญ่ในเมืองหลวงมีหมอผู้เชี่ยวชาญเป็นอันมากอีกไม่นานเมื่อได้ยาบำรุงเลือดปรับปรุงลมในกายร่างกายของท่านพ่อก็จะกลับมาเป็นปกติสุมาอี้ได้ยินลูกทั้งสองพูดปลอบใจก็พยักหน้าแต่กลับเป็นไปกล่าวเรื่องใหม่ว่าอันตัวเรารับราชการในแผ่นดินวุ้ยกกมาช้านานบัดนี้ก็มีตำแหน่งหน้าที่ยิ่งใหญ่กว่าผู้ใดในแผ่นดิน แต่อำนาจวัสนาก็ไม่อาจคงอยู่คู่ฟ้าดินอายุไขของเราร่วงไวัยไปความชราความเจ็บมาเยือนแล้วความตายก็ย่อมมาถึงในซักวันหนึ่งไม่อาจหลีกเลี่ยงได้จากนั้นสุมาอี้จึงได้กล่าวสั่งสอนบุตรชายทั้งสองว่าชาวนาปลูกข้าวมุ่งหวังจะมีข้าวกินไปตลอดปีพ่อค้าค้าขายล้วนมุ่งหมายจะได้กำไรทำให้กิจการเจริญเติบโต ข้าราชการขุนนางทำราชการด้วยหวังยศศักดิ์ความก้าวหน้ามีประโยชน์และอำนาจเป็นที่หมายส่วนเหล่าทหารนั้นเมื่อทำราชการก็หวังให้มีชื่อเสียงปรากฏไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นวีรชนของแผ่นดินแต่ผู้ปกครองบริหารราชการบ้านเมืองนั้นย่อมแตกต่างจากชาวนาพ่อค้าข้าราชการขุนนางและเหล่าทหารผู้ปกครองบริหารแผ่นดิน จะมุ่งหวังปรารถนาเพียงมีข้าวปลากินหวังกำไรหวังความก้าวหน้าในราชการหรือปรารถนาจะมีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์นั้นไม่ได้หากแต่ต้องตั้งความหวังเอาไว้ที่ความร่มเย็นเป็นสุขของบ้านเมืองทําให้บ้านเมืองมีความมั่นคงให้เรล่าศัตรูภายนอกไม่กล้ามาย่ํายีรุกรานอีกทั้งโจรผู้ร้ายภายในก็ไม่กล้าออกมาก่าเลิบทั้งยังต้องทําให้รัษฎรอยู่ดี กินดีมีความสุขทําดังนี้สมเร็จจึงจะถือได้ว่าได้บรรลุซึ่งภารกิจของยอดนักปกครองสุมาอี้กล่าวต่อไปว่าเมื่อครั้งก่อนพอได้สั่งสอนพวกเจ้าว่าจะทําการใหญ่ต้องรู้จักฐานกําลังอํานาจของตนเองการจะเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินได้นั้นให้พึงรู้ว่าฐานกําลังอํานาจที่แท้นั้นอยู่ที่ประชาชนมีคําโบราณกล่าวไว้ว่าประชาชนเหมือนหนึ่งน้ํา ผู้ปกครองเหมือนหนึ่งเรือน้ำหนุนเรือให้่อยได้แต่น้ำก็จมเรือได้เช่นเดียวกันซึ่งจะครองใจอาณาประชาราษฎรนักปกครองจะต้องมีเมตตาธรรมใส่ใจต่อทุกสุขความเป็นอยู่การประกอบอาชีพของราษฎรและเป็นหนึ่งเดียวกับราษฎรเข้าไปช่วยประชาชนให้ก้าวพ้นข้ามปัญหาที่มีอยู่ส่วนข้าราชการขุนนางนั้นถือเป็นแขนขาของผู้ปกครองจะต้องทำหน้าที่อำนวยประโยชน์สุข ดูแลรัษฎรให้ร่มเย็นเป็นสุขแต่หากเหล่าข้าราชการและขุนนางทำการข่มเหงเบียดเบียนรัษฎรแขนขานนั้นย่อมใชยมิได้ต้องใช้ความเด็ดขาดจัดการแก้ไขสับเปลี่ยนกำจัดเสียให้สิน้นเมื่อได้ทำนุบ,บำรุงรัษฎรด้วยเมตตาธรรมความยุติธรรมด้วยคุณธรรมดังนี้แล้วเหล่าปวงราชย่อมอยู่ร่มเย็นเป็นสุขและกล่าวได้ว่าฐานกำลังอำนาจของนักปกครองผู้นั้น ย่อมมัน่นคงเป็นปึกแผ่นแน่นหนาดุดดังผืนแผ่นดินแต่ทว่าอำนาจรัฐนั้นหอมหวนเย้าวยวนเป็นที่หมายปองของทุกคนเป็นเป้าหมายแห่งการช่วงชิงยึดแยงโดวยวิธีการต่างๆมากมายทั้งการใช้ปลายภูก,กันไปจนถึงการใช้ศาสตร์ตาวุธดังนั้นการรักษาและการใช้อำนาจจึงเป็นองค์ประกอบสําคัญแห่งอำนาจ เมื่อช่วงชิงได้มาซึ่งอำนาจแล้วต้องทำการรักษาและใช้อำนาจนั้นให้เก่ะเกิดประโยชน์สุขแก่บ้านเมืองและราษฎรทำให้อำนาจตกผลึกสั่งสมเป็นบารมีที่แท้จริงมั่นคงและยาวนานจึงถือเป็นอำนาจที่สมบูรณ์ในบ้านเมืองนั้นย่อมมีทั้งคนดีและคนชั่วย่อมมีทั้งผู้สนับสนุนและผู้คัดขานดังนั้นในการรักษาอำนาจและการใช้อำนาจ จึงไม่อาจหลีกเลี่ยงการใช้ศาสตราวุธได้การซ่องสุมกำลังทหารที่มีสมรรถนะสู้รบสูงมีศาสตราวุธที่พรักพร้อมจึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นในการรักษาและการใช้อำนาจรัฐหากแม้ผู้ปกครองดูแคลนละเลยเรื่องนี้เมื่อใดอำนาจแม้ถึงจะมีอยู่ก็จะถูกช่วงชิงบ่อนทำลายจน,นยสูญสลายไปในที่สุด เมื่อพูดได้ถึงประโยคนี้สุมาอี้ก็กระแอมไออย่างหนักอยู่พรักใหญ่ก่อนกล่าวสอนบุตรทั้งสองต่อไปว่าพวกเจ้าทั้งสองเมื่อเติบใหญ่ไปในวันหน้าให้จำคำบิดาไว้ให้จงดีและต้องไม่ลืมว่าวันใดที่พวกเจ้ามีอำนาจวาสนาแล้วเมื่อนั้นคนทั้งปวงจะหลั่งไหลามาพึ่งใบบุญเจ้าดุดด่งมหาสมุทรซึ่งมีน้ำจากห้วยหนองคลองบึงทุกสารทิศหลั่งไหลามาสู่ ย่อมมีทั้งน้ำอันใสสะอาดสกโปกขุนมัวและโสโครกย่อมมีทั้งขยะและพืชน้ำต่างๆจําจ,จะต้องแยกแยะเลือกสรรให้จงดีและสแสวงหาคัดเลือกคนดีมีฝีมือมาอยู่เคียงข้างกายอย่าให้คนพ่านสันดานหยาบชั่วช้าเข้าใกล้ตัวขอให้พึงตระหนักว่าพระอาทิตย์และพระจันทร์อันมีฤทธิ์ทั่วสา,ากลจักรวาลน,นั้นก็ยังมีความมัวหมองได้ด้วยเมฆหมอกที่ห่อหุ้ม ผู้เรืองอำนาจวาสนาก็เช่นเดียวกันย่อมมัวหมองหมุนมัวเสื่อมโทมได้ด้วยผู้คนแวดล้อมฉันนั้นจากนั้นสุมาสูและสุมาเจียวได้หันไปมองที่ผนังด้านปลายเท้าของสุมาอีเห็นภาพเขียนด้วยภูกันเป็นที่ประหลาดจึงถามสุมาอีว่าภาพนี้ดูเหมือนเพิ่งเขียนขึ้นใหม่ๆไม่ทราบมีความหมายประการใดสุมาอีจึงกล่าวว่าเรารู้ตัวดีว่า การป่วยครั้งนี้ยากที่จะหายคงเหลือแต่เวลาจะช้าเร็วประการใดเท่านั้นจึงพยายามเขียนภาพนี้เพื่อให้พวกเจ้าสองคนจากนั้นสุมาอี้จึงได้ชี้ไปที่ภาพเขียนซึ่งแขวนอยู่บนผนังที่ปลายเท้าแล้วกล่าวอธิบายว่าภาพที่เห็นนี้จะว่าเป็นภาพก็ใช่จะว่าเป็นตัวอักษรก็ไม่เชิงและจะมีความหมายอันเป็นปริศนาอยู่ในภาพเขียนนั้นก็ว่าได้ต่อมาสุมาอี้จึงถามสุมาสู และสุมาเจียวว่าพวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ว่าภาพภูการเส้นตรงตั้งที่อยู่บนสูตรภาพรูปสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงกลางและภาพตัวอักษรรูปหัวใจที่อยู่ด้านล่างนั้นมีความหมายประการใดบุตรชายทั้งสองของสุมาอี้มองไปที่รูปบนแผ่นภาพแล้วกล่าวว่าแม้เป็นลายภูการที่งามนักแต่พลังในการเขียนนั้นอ่อนล้าอิดโรยซึ่งภาพวาดนี้ จะมีความหมายประการใดนั้นลูกไม่ทราบสุมาอี้ถึงชี้ไปยังตัวอักษรรูปหัวใจซึ่งอยู่ในภาพด้านล่างสุดแล้วกล่าวว่าภาพรูปหัวใจก็คือภาพตัวอักษรว่าซินซึ่งแปลว่าหัวใจตรงกับความหมายตามภาพคนทั้งปวงย่อมมีใจจะดีเร็วชั่วช้าหรือประเสริฐเลิศคนก็อยู่ที่ใจชาวนาพ่อค้าขุนนางข้าราชการทหารและนักปกครอง ล้วนย่อมต้องมีใจแต่ความในใจหาได้เหมือนกันไม่น้ำใจผู้ปกครองบ้านเมืองย่อมต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมคุณธรรมยุติธรรมใส่ใจทุกสุขของอาณาประชาราษฎรเหตุนี้การทั้งปวงที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจึงต้องถือเอาใจเป็นที่ตั้งทั้งใจเราใจเขาต้องเข้าใจให้จงดีใจเขาเป็นประการใดก็มองที่ใจเรา ยอมรู้ได้อย่างจแจง่มแจ้งเหตุนี้เราจึงวาดภาพอักษรตัวซินหรือหัวใจไว้เป็นรากฐานอันหัวใจของผู้ปกครองนั้นยอมต้องมีความอดทนที่สูงส่งยิ่งกว่าผู้คนธรรมดาถึงขนาดต้องสามารถกืนกินเลือดของตนเองได้ในหัวอกต้องกว้างใหญ่สามารถบรรจุเรือสำเภาสิบรัได้เรื่องใหญ่น้อยต้องสามารถอัดไว้ในอกด้วยจิตใจอันหนักแน่นมั่นคงตรองดูจนรู้เหตุการณ์ถ่องแท้แล้ว จึงแก้ไขทำการต่อไปภาพหัวใจนี้เมื่อมีภาพกระบี่ปักไว้ย่อมมีความหมายถึงความอดทนเหตุนี้เราจึงเขียนภาพอักษรเส้นตรงตั้งไว้ด้านบนเมื่อประกอบเข้ากับอักษรซินหรือหัวใจแล้วย่อมเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้พวกเจ้าต้องมีความอดทนอันคนเรานั้นอาจมีความรู้สติปัญญาความสามารถทัดเทียมกันได้แต่ความอดทนนี่แหละที่ต่างกัน ทำให้คนเหนือคนและคนแตกต่างกับคนสําหรับภาพเส้นตรงตั้งนี้จะมองว่าเป็นภาพกระบี่ก็ได้จะมองว่าเป็นหลักชายหลักบ้านหลักเมืองก็ได้จะมองว่าเป็นหลักอันเป็นศูนย์กลางของแผ่นดินก็ได้จะหมายเอาว่าเป็นความซื่อตรงก็ได้โดยในการปกครองบ้านเมืองนั้นผู้ปกครองบ้านเมืองจะต้องมีความซื่อตรงต้องมีความเที่ยงธรรมและต้องมีความเด็ดขาดเสาหลักที่เอน ย่อมไม่อาจทานน้ำหนักได้เสาที่ตรงตังหากจึงจะรับน้ำหนักอันมากได้ผู้ปกครองต้องทำตนให้เป็นหลักแก่บ้านเมืองและราษฎรดุจด,ด่างพระอาทิตย์ที่เป็นหลักแห่งจักรวาลพระอาทิตย์โคจรโดยเที่ยงตรงวันเวลาฤดูการจึงเที่ยงตรงหากพระอาทิตย์วิปริตผันแปรไปแล้วสพรพสิ่งก็จะวิปริตวิบัติดับสูญสิน้นและเส้นที่ตั้งตรงนี้ ยังมีความหมายของกระบี่ที่คมกราสามารถตัดปัญหาให้สิ้นศูญไม่ปล่อยปัญหาการงานให้ค้างคาหมักหมมจนก่อให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นได้โดยเรื่องการงานและปัญหานั้นต้องรีบจัดการแก้ไขแต่เรื่องน้ำใจคนต้องไม่วู่วามเร่งรัดจัดการส่วนภาพรูปสี่เหลี่ยมนี้หากเขียนเส้นขวางเป็นลำทารเขียนภูเขาและอาคารไว้ภายในก็จะอ่านได้คำว่า แปลว่าประเทศผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินจะต้องสันทัดต่อการพัฒนาสร้างสารรพัฒนาอาณาจักรให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าภาพนี้หมายให้พวกเจ้าได้ตระหนักว่าแผ่นดินนี้กว้างใหญ่ไพศาลมีการงานพัฒนามากหลายที่ต้องทําเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและอยู่ดีกินดีของอาณาประชารัษฎรนับแต่นี้ไปเป็นหน้าที่ของพวกเจ้าแล้วที่จะต้องพัฒนาสร้างสรรบ้านเมืองให้รุ่งเรือง นอกจากนี้ภาพสี่เหลี่ยมนี้เมื่อเอาภาพเส้นตั้งปักไว้ตรงกลางก็จะเป็นตัวอักษรอ่านว่าจงซึ่งหมายความถึงศูนย์กลางคือศูนย์กลางแห่งอำนาจการปกครองสถานหนึ่งศูนย์กลางแห่งน้ำใจคนสถานหนึ่งศูนย์กลางแห่งความเจริญรุ่งเรืองอีกสถานหนึ่งและความเป็นผู้มีน้ำใจสัต์ซื่อซื่อตรงอีกสถานหนึ่งการแสวงหาคนดีมีฝีมือมาช่วยการในวันหน้าจะต้องรำลึก ถึงคำว่าจงคนเก่งมักไม่ค่อยกล้าคนกล้ามักไม่ค่อยเก่งแต่คนทั้งเก่งทั้งกล้าก็ยังใช้ไม่ได้หากไรซึ่งความซื่อตรงคนเช่นนี้ยากที่จะมองหาจากผู้คนที่เวียนมาหาพวกเจ้าเมื่อครั้งพระเจ้าหั่นเกาจู่หลิวปังก็ยังต้องออกไปเชิญเตียวเหลียงและหั่นศินมาเป็นขุนนางคู่แผ่นดินคู่พระบารมี จึงสามารถสถาปนาราชวงศ์ฮั่นได้สำเร็จส่วนโจโฉเหล่าปีและซุนกวนก็ล้วนมุ่งสแสวงหาคนดีมีฝีมือและซื่อสัตย์จึงสามารถตั้งตัวขึ้นเป็นใหญ่เล่าปีนั้นสู้อุสตสาหถ่อมตัวไปคำนับขงเบ้งที่กระท่อมน้อยถึงสามครั้งคันได้ตัวขงเบ้งแล้วจึงสามารถเปลี่ยนฐานะตัวจากเชื้อพระวงศอาาถากลายเป็นผู้ครองแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาล จนตกทอดมาถึงเร้าเซียนในวันนี้นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่พวกเจ้าต้องจดจำอันตัวอักษรจงนี้เมื่อปักอยู่บนภาพรูปหัวใจก็จะเป็นตัวอักษรอ่านว่าจงสินซึ่งหมายความว่าน้ำใจที่ซื่อตรงการจะหวังให้คนทั้งหลายนับถือบูชาเรื่อมสายก่อเป็นบารมีอันไพศาลผู้ปกครองต้องมีน้ำใจที่ซื่อตรงรู้จักรักผู้อื่น ถึงแม้ว่าผู้นำคนนั้นจะมีความเฉลียวฉลาดสักปานใดแต่หากปราศจากน้ำใจซื่อตรงให้กับผู้อื่นรักผู้อื่นโดยสุจริตแล้วก็ไม่อาจที่จะรักษาดำรงไว้ซึ่งความรักพักดีของผู้คนได้นี่คือความหมายของภาพรายภูกันที่เราสู้ถอดสังขารฝืนเขียนไว้เพื่อสั่งสอนพวกเจ้าจงจดจำคำเราไว้อย่าได้ประมาทก่าวจบแล้ว บุตรทั้งสองจึงพยุงสุมาอี้ให้นอนราบลงกับเตียงแล้วนำผ้าห่มมาคุมจากนั้นจึงคํำนับราต่อมาอาการป่วยของสุมาอี้ก็ได้สุดหนักลงโดยลำดับคนในจวนของสุมาอี้เห็นอาการอยู่ในขั้นวิกฤตจึงให้คนไปแจ้งให้สุมาสูและสุมาเจียวทราบสุมาสูและสุมาเจียวพอทราบความก็รีบรุดมาที่จวนเห็นสุมาอี้ นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงนอนร่างกายผอมซูบเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกกระดิกตัวไม่ได้มีน้ำตาไหลาอาบแกลมแต่พอรู้ว่าบุตรทั้งสองมาเยี่ยมสุมาอี้ก็รืมตาขึ้นใบหน้าเปี่ยมด้วยรอยยิ้มแต่กลับพิมพ์ตาลงและสิ้นใจในเวลานั้นสุมาสูและสุมาเจียวเห็นสุมาอี้ถึงแก่ความตายก็พากันร้องไห้โศกเศร้าอะไรในการจากไปของสุมาอี จบตำนานจิ้งจอกเท่าสุมาอีแห่งสามก๊กด้วยวัย72ปี